ยังมีแจ่วบองด้วยใครที่ชอบหมูทอดก็เรียนเชิญได้เลยและที่สำคัญนะครับใครที่บอกว่าเอ๊ะอยากจะทาน ของครับอะไรใครที่บอกว่าอยากจะทานครับมาเลยนี่มีทั้งแจ่วบองนะครับมีทั้งข้าวเหนียวเสิร์ฟพร้อมเรียบร้อยมัดราคาพิเศษอีกด้วยคุณลูกค้ามีหมูพริกไทยอะอะไรนะ10 แถม 1ด้วยโอ้โห โปรแบบ ว้าวมากเลยใครที่ชื่นชอบนะครับหมูทอดออเดอร์ได้เลยนะมีแดดเดียวมีแจ่วบองนะครับมีพริกไทยดำมีพริกป่นนะครับออเดอร์ได้เลยนะครับวันนี้ หรือคุณลูกค้าแอบมาเราฟังหน่อยเนาะเนื่องจากที่ก่อนขอเนาะเอาวันนี้นะครับมีร้านนะครับเรียกว่าเป็นร้านข้าวมันไก่คอโตนั่นเองคอโตให้มาเนาะผมเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่ก่อนรอแม่ก่อนแม่บอกใครอยากทานข้าวมันไก่คอโตนะครับรอสักครู่ไม่ต้องรีบเนาะได้ทานทุกคนแน่นอนเรียนเชิญได้เลยครับวันนี้เราบอกว่าราคาพิเศษมากใครอยากรู้วิ่งมานะครับรออีกประมาณสักครู่หนึ่งนะครับหรือใครที่นี่เลยคุณลูกค้าอยากจะได้น้ำพริกนะครับน้ำพริกแม่สุบินนะครับน้ำพริกแม่เล็กสุบินจากจังหวัดนครปฐมของเรานะครับผมยังมีน้ำพริกแมงดานาน้ำพริกปลาสลิดนะครับน้ำพริกกุ้งเสียบน้ำพริกปลาร้าสับน้ำพริกโอ้โหนรกก็มีหรือรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าเขาเป็นแบบ signature เลยก็ว่าได้เลยครับเป็นหน่อไม้สดต้มใบยะนางนั่นเองใครที่บอกว่าอยากจะลองชิมนะครับสามารถมาลองชิมก่อนได้เลยเนาะ และยังมีไข่เจียวไข่ยาอีกด้วยคุณลูกค้าเรามีมาจำหน่ายหมดทุกอย่างเลยวันนี้คุณแทบไม่ต้องเดินไปต่างจังหวัดเลยนะของดีของอร่อยรวมที่งานของเราแล้วนั่นเองนะครับนึกถึงน้ำพริกนะครับน้ำพริกแม่สุบินนะครับจากจังหวัดนครปฐมของเรานั่นเองนะครับขอบคุณครับหรือใครที่บอกว่าชอบนี่เลย ชอบทานขนมเค้กคุณลูกค้าชอบทานขนมเค้กครับชิ้นละ10 บาทเท่านั้นเองเป็นเค้กทำเองด้วยนะครับมีทั้งบราวนี่มีทั้งช็อกโกแลตมีทั้งสตรอเบอรี่นะครับวันนี้หลากหลายหน้าเลยให้เลือกนะครับสามารถซื้อกลับบ้านติดไม้ติดมือไปซื้อไปรับประทานหลังทานอาหารคาวได้ด้วยใส่กล่องให้เรียบร้อยนะครับเรียนเชิญได้เลยครับกับร้านเค้กทำเองของเรานั่นเองครับ เอาละหรือใครที่บอกว่าอยากจะทานคุณลูกค้าม่อนนะครับม่อนกุ้งดองเว้ยนะครับเป็นครัวบ้านดาวนั่นเองราคาพิเศษด้วยเรียนเชิญได้เลยนะครับมีทั้งแซลมอนดองมีทั้งกุ้งดองนะครับซีอิ๊วแล้วก็ยังมีตัว อ๋อยังมีไข่หมึกย่างห่อใบตอง